เอเคสายน้ำนะคะพันพรก็ทักทายแมวน้อยค่ะ พี่นางเย็นก็ทักทายเอเคสายน้ำ คุณเสน่ห์ก็ทักทายคุณกัลยานะคะ จะให้ดูรอบๆบรรยากาศรอบๆของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าประตูที่1ค่ะ ก็ทั้งหมดที่พี่ไก่ดูนะคะ จะมีประตูทางเข้าทั้งหมด3ประตูนะคะ ตรงนี้เป็นประตูเหมือนประตูหลักอะค่ะ ก็จะมีคนมา ทางนี้เยอะเยอะหน่อยอะค่ะ คุณกัลยาทักทายพ่อสมชายนะคะ พอดีข้อความเลื่อนลงมานะคะ ก็รู้สึกขำประโยคที่พี่น้องสีบานนะคะ ก็ถามพรานบอกว่าล้างหน้าแปรงฟันแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็บอก love love ด้วยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นน้องสีบานก็ทักทายนายพรานแล้วก็หัวเราะมานะคะ พ่อสมชายก็ทักทายคุณกัลยานะคะ แม่นิวก็ทักทายน้องพรพรค่ะ อ๋อ หมายถึงพันพรนะคะ แม่นิวทักทาย คุณพรนักร้องนักเล่านะคะ เอเคสายน้ำก็ทักทายแม่นิวค่ะ สมิลา คนเล่าเพลงนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สมิลาคนเล่าเพลงนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่แวะมา แวะเข้ามาทักทายบ้านของพี่ไก่นะคะ คุณกัลยาพาเที่ยวก็ทักทายแม่นิว คุณเสน่ห์ทักทาย สมิลานะคะ สมิลาคนเล่าเพลงก็ทักทายน้องสีบานค่ะ เอเคสายน้ำหรือพันพรของเรานะคะ ก็บอกว่าใครหาลาพี่สี น้องสีบานก็บอกว่าท่านสมิลากับกราบกอดกอดนะคะ สวัสดีค่ะน้องยุ ขอบพระคุณมากๆค่ะ พันพรบอกว่าบรรยากาศดี บรรยากาศดีครับ เอเคสายน้ำนะคะ ก็ <coughs> บอกว่ายุพินตามหาพรหรือ แล้วก็หัวเราะมานะคะ พี่นางเย็นนะคะ ก็ทักทายน้องยุนะคะ หรือน้องคิมมี่นะคะ คุณกัลยาพาเที่ยวบอกว่ารูปปั้นสมเด็จย่า ด้วยครับ สวยงามบรรยากาศดีจริง ใช่ค่ะ ร่มรื่นมากๆค่ะ คุณกัลยาทักทายน้องยุนะคะ น้องยุหรือน้องครีมมี่นะคะ น้องสีมาก็ทักทายน้องยุนะคะ เลิฟเลิฟเจ้า น้องยุนะคะ ทักทายพี่นางเย็นนะคะ แล้วก็สมิลาพาฝันนะคะ ทักทายน้องสีบาน ไม่กลัวโค เอเคสายน้ำบอกว่า พรานไม่อยู่นะยุพินมีแต่นักร้อง อ๋อ ก็ทักทายกันนะคะ ทักทายกันนะคะ เข้าไปใกล้ๆเราจะเห็นพระพักตร์ของสมเด็จย่าท่านอมยิ้มนะคะ